ช่วงนี้นะคะจะพาไปบุกเบื้องหลังกองละครผู้ใหญ่สันกำนันศรีมีแต่เรื่องฮาๆแต่ว่าล่าสุดค่ะ นักแสดงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใหญ่มากอะไรใหญ่คะไปหาคำตอบพร้อมกันในเมาท์หลังเลนส์
อะไรอ่ะ
เมาท์หลังเลน
พูดได้จริงเหรอ
ถ้าพูดถึงเรื่องกินในกองละครผู้ใหญ่สันกำนันศรีแล้วล่ะก็เหล่านักแสดงเขาจริงจังกันมากค่ะ เพราะว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เวลามากองถ่ายแต่ละที นักแสดงแต่ละคนเขาก็จะเอาอาหารทั้งคาวทั้งหวานมาแจกจ่ายให้ทุกคนได้อิ่มท้องกันทั่วหน้าค่ะ เรียกว่า enjoy eating แบบไม่กลัวน้ำหนักขึ้นกันเลยนะคะ อย่างมื้อนี้ก็มีปาร์ตี้คอหมูย่างที่นักแสดงเขาลงขันกันซื้อหมู มาปิ้งย่างกันควันขโมงโฉงเฉงไปหมด ถ้าไม่บอกว่าเป็นกองถ่ายละครแล้วล่ะก็ นึกว่าชวนกันมาแคมปิ้งซะอีกนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะวันนี้ก็คือว่าเป็นปาร์ตี้ คือจริง ๆ กองนี้นะนุ้ยจะบอกนะว่าเป็นกองที่แบบว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องกินเรื่องใหญ่ แล้วทุกคนคือแบบไม่ห่วงกินกันนะ คือหมายความว่าในเมื่อมีเตามาประกอบฉากแล้ว วันนี้หมู ยี่สิบ กิโล ไส้กรอกอีก ลูกชิ้นอีกหลายโลนะหมดไปเป็นหมื่นอ่ะ
เนื่องจากว่าบรรยากาศมันได้นะฮะในการในกองถ่ายละครผู้ใหญ่สันกำนันศรีแล้วสถานที่ในการถ่ายนี่คือเอื้อมากๆในการที่เราจะมาสังสรรค์กัน ก็เลยคิดว่าเรามาลงขันกันดีกว่าแบบซื้ออาหารมากินกันซื้อคอหมูย่าง ซึ่งเรามีช่างแต่งหน้าที่แบบว่าเขาหมักหมูเก่งมาก ก็เลยแบบลงขันนักแสดงทุกคนนะให้แบบทีมงานทุกคนผู้กำกับผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับ แล้วก็ตากล้องช่างไฟทั้งทุกคนได้กินกัน
หมูย่างกองนี้อร่อยจริงๆ อย่าลืมไปกินกันนะ
สอง นุ่มไหม
อร่อยครับ
ได้หุ้นซื้อกับเขาไหมได้หุ้น
หุ้นห้าร้อยบาท
อย่างที่บอกว่ากองนี้เนี่ยคือแบบว่าอิ่มหนำสำราญมาก ทุกคนเนี่ยเต็มที่กับการกิน <laughs> เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เมื่อเรามีเตาแล้วเราต้องมีหมูมาให้เตาย่าง เออ หัวเหม็นควันมากเลยอะ
นี่แหละคุณผู้ชมครับใหญ่จริงๆของกองนี้ครับเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับและที่สำคัญสองตอนสุดท้ายแล้วนะครับยังไงต้องติดตามครับผู้ใหญ่สันกำนันศรีนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ